ความกว้างของที่เขาจะเวนคืน
จุดนี้
อ่า
แล้วก็มาตรงนี้
มาตรงนี้
แล้วก็มา
แล้วก็ไปพระราม6ไงเนี่ยมีเขาจะเขียนไว้ให้เนี่ย
พระรามหก นี่อีกจุดหนึ่งอ๋อที่เป็น600 เมตรอะไรพวกนี้คือทางขึ้นทาง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี่นะครับก็คือบริเวณสถานีรถไฟนะครับที่ทำขึ้นล่าสุดนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับที่เขากำลังจะมีการเวนคืนที่ดินนะครับเพื่อจัดทำถนนขึ้นมาใหม่เส้นหนึ่งนะครับด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมถ้ามองดีนะครับจะเห็นว่ามีสะพานกลับรถอยู่นะครับซึ่งก็ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ทางด่วน
วันนี้นะครับผมจะชวนคุณอรรถสิทธิ์นะครับมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเวนคืนที่ดินครับว่ามันมีผลกระทบอย่างไรบ้างและเรามีสิทธิ์อะไรหรือเปล่าในที่ดินที่เรากำลังจะถูกเวนคืนเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณอรรถสิทธิ์ทราบเรื่องการเวนคืนเมื่อไหร่ครับ
อ่า สักพักแล้วครับ สักพักหนึ่งแล้วครับ
สักพักแล้ว การเวนคืนที่ดินนะครับคุณผู้ชมครับมันก็เหมือนการทำภารกิจว.5 ครับคือต้องเป็นเรื่องลับสุดยอดครับ เพราะงั้นจะไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าจะมีการเวนคืนที่ดินแล้วตามกฎหมายไทยนะครับถนนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับที่เป็นทางรถไฟนี่นะครับตามกฎหมายของการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ย30 เมตรซ้ายขวาครับจะเป็นที่ของการรถไฟโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปเอาที่ดินเป็นของตัวเองนะครับตามกฎหมายแล้วถือว่าเป็นของทางรถของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ แต่ในวันนี้ครับการเวนคืนนี้มีการกำหนดอัตราส่วนการชดเชยให้กับ ผู้ที่ถูกเวนคืนขึ้นมาอยู่ อย่างแรกเลยนะครับผมอยากจะชวนคุณอรรถสิทธิ์ให้ลองคิดดูว่าถ้าคุณอรรถสิทธิ์มีข้อมูลเชิงลึกว่าจะมีการเวนคืนที่ดินตรงไหนก็ตามในประเทศไทยเนี่ย คุณอรรถสิทธิ์อยากจะได้โฉนดไว้ไหมครับ
ผมจะซื้อไว้เลยครับ
เพราะว่าราคามันจะขึ้นครับ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าถนนตัวนี้เป็นถนนทางด่วนพิเศษนะครับที่จะออกไปทางวงแหวนรอบนอกอีกทีหนึ่งไม่ใช่ถนนทั่วไปที่สามารถที่จะวิ่งทะลุถึงกันได้นะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่เขาเวนคืนเนี่ยมันต้องมีการจ่ายเงิน
ใช่
และเมื่อมันมีการจ่ายเงินเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยจะยอมรับเงินก้อนนั้นหรือเปล่าถ้าไม่ยอมรับก็ต้องบอกว่าไม่เอายอดนี้ขอเอายอดอื่นได้ไหม
ได้ครับ
มันสามารถทำได้นะทางกฎหมาย
ทำได้ครับ ครับ
โดยจะมีระยะเวลากำหนดให้สำหรับการยื่นอุทธรณ์ ค่าเวนคืนเนี่ยสมมุติเขาให้มาล้านหนึ่งเนี่ยเอ๊ะเราบอกที่เราอะบ้านเราอยู่ตรงนี้อะราคามันต้องขึ้นกว่านี้สิมันไม่สมควรจะเป็น1 ล้านนะ
ใช่ครับ
อาจจะขอไปสักขออุทธรณ์ไปสักประมาณ3 ล้านสมมุตินะครับ แน่นอนครับว่าทั้งหมดมีระยะเวลาตามกฎหมายกำหนดซึ่งกฎหมายกำหนดเอาไว้ให้ทำภายใน3 เดือนครับหรือ90 วันถ้าเกินกว่านั้นแล้วเนี่ยทางกฎหมายถือว่าจะสู้คดีได้ยากครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อยื่นอุทธรณ์การเวนคืนไปแล้วเนี่ยแล้วไม่พอใจ
ครับ
ในยอดที่ทาง เขาเสนอมาให้
ครับ
เราก็ยังเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับศาลปกครองกลางได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วครับ
เพื่อขอเงินที่มันสมควรจะคุ้มกับที่ดินสิ่งปลูกสร้างของเรานะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดมันผ่านบ้านใครเนี่ยแปลว่าคุณต้องไปหาบ้านใหม่
ใช่แล้ว
การไปหาบ้านใหม่เนี่ยยากนะคุณอรรถสิทธิ์
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณต้องไปหาที่โรงเรียนให้ลูกคุณใหม่ด้วยซ้ำ
ใช่แล้วครับ
ในบางครั้งอาจจะต้องหางานใหม่ด้วย
ใช่ครับ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นครับ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นการย้ายถิ่นที่อยู่เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
บางคนมีความรักในชุมชนของตัวเองอยู่มา 20 30 50 ปี
ครับ
มาเจอครั้งเดียวครับเลิกเลยเพราะว่าเขาทำถนนผ่านบ้านคุณ มาดูกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่าทางคุณผู้ชมต้องตัดสินใจเอาเองนะครับหรือถ้าเกิดมีญาติที่กำลังจะถูกเวนคืนแล้วรู้สึกว่าอยากได้มากกว่านั้นน่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขากระทบกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลเอาครับต้องไปร้องเอาว่า เงินที่เสนอมา พวกเราไม่รับเพราะว่าเรารับไม่ได้กับยอดเงินที่เสนอมาเพราะมันต่ำไป สิทธิ์ตัวนี้ผมว่าทางฝ่ายรัฐควรจะแจ้งให้กับประชาชนที่กำลังจะถูกเวนคืนทราบนะครับเพราะว่ามันสำคัญมาก
ใช่แล้วครับ
ส่งไม่มีประชาสัมพันธ์หรืออะไรมา
ไม่มีประชาสัมพันธ์ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
แล้วเขาบอกจะให้ลุงเท่าไหร่เขาบอกยัง
ไม่พูดอะไรทั้งนั้นฮะ
ไม่บอกเลย
ไม่บอกขนาดผมบอกให้เป็นประชาสัมพันธ์มาบอกชาวบ้านเขาหน่อยที่ว่าเขาไม่รู้เนี่ยเขารู้เขาดูพิกัดไม่เป็นเนี่ยเขาจะโดนหมดเลยอะไรเงี้ย
บ้านในบริเวณจุดช่วงนี้นะครับถ้ามีการเวนคืนเนี่ยผมยังไม่เห็นแผนที่นะครับแต่เข้าใจว่าถ้ามีการเวนคืนเนี่ยบ้าน สิ่งปลูกสร้างทุกอย่างต้องรื้อออกหมดเลยครับแล้วต้องมีการจ่ายค่าชดเชยให้ ซึ่งแน่นอนครับว่าบางคนก็รู้สึกว่ารับได้กับค่าชดเชยสำหรับบางคนที่รับไม่ได้ก็ต้องไปสู้กันต่อไปในทางกฎหมายนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะขอคำปรึกษาด้านกฎหมายเกี่ยวกับการเวนคืนก็สามารถที่จะขอคำปรึกษามาที่ผมได้นะครับที่ทาง Facebook หรือว่าทางอีเมลหรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์นะครับยังไงก็ตามครับมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราต้องรู้อยู่แล้วแล้วก็ฝ่ายรัฐ มีหน้าที่ต้องบอกครับเพราะว่าเขาจะทำเวนคืนเพื่อประโยชน์สาธารณะในเมื่อเราจะต้องสละประโยชน์ของตัวเองเพื่อประโยชน์สาธารณะเราก็สมควรที่จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าการเสียสละที่ไม่ใช่การยัดเยียดให้กับเราครับ